สวัสดีครับ คลิปถนนพระราม2ล่าสุดนะครับแอดมินมาเลาะวันที่ 5 เดือน 8 2568 นะครับล่าสุดที่มาผ่านมาแอดมินเก็บภาพบรรยากาศล่าสุดมาให้ชมกัน โดยเริ่มสตาร์ทจากถนนสุขสวัสดิ์นะครับ ก็จะเข้าสู่ถนนพระราม2ก็ วิ่งมาเรื่อยๆนะครับ ดูภาพบรรยากาศตรงนี้เพิ่งอยู่ในช่วงต้นๆนะครับ ช่วง หลังจากเข้าเลี้ยวเข้ามา จากถนนสุขสวัสดิ์เข้าสู่ พระราม2เนี่ยตามที่ท่านผู้ชมได้ดูนี่นะฮะตรงนี้ยังอยู่ เลนด้านนอกนะครับ เพราะเลนด้านใน ยังเลี้ยวเข้าไม่ได้นะตรงนี้ก็ดูกันมาเรื่อยๆก่อนนะ สำหรับ ช่วงนี้ก็ เหมือนว่าจะ รถไม่ติดเลยนะฮะตรงนี้มาวิ่งมาเรื่อยๆนี้ไม่เจอเลยรถติด เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยพระราม2นี่ ขยาดกันหลายๆคนเลยแหละว่ารถติดแอดมินมาทุกครั้งก็ไม่เจอ รถติดเท่าไหร่นะฮะ บังเอิญว่าวันนี้ก็จะ ทำคลิปบรรยากาศดูนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ จากทำจากถนนสุขสวัสดิ์ ก็ จะไปสิ้นสุดตรง ถนน กาญจนาภิเษกนะครับ หลังจากเข้าสู่ถนนพระราม2เนี่ย ช่วงนี้ก็ตามภาพบรรยายเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมี งานก่อสร้าง ซึ่ง ช่วงนี้จะเหมือนว่าจะก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะด้านใน อันนี้เป็น ทาง จะขึ้นทางด่วนนะครับ เส้นที่ ข้างบนเนี่ย ฉะนั้น ไม่เกี่ยวกับที่เขางานก่อสร้างในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ ก็ใช้งานเป็นหลายปีแล้วด้วยนะฮะตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็มาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้อยู่วิ่งอยู่บนถนนพระราม2ก็จะดูแนวทางว่ารถติดกันหรือเปล่านะฮะตรงนี้ซึ่ง ไม่เจอรถติดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันปกตินะครับ ไม่ใช่วันหยุด นักขัตฤกษ์หรือว่าเสาร์อาทิตย์นะครับ ตรงนี้ก็วันธรรมดา ดูกันมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ แต่ก่อนแถวนี้จะเป็นคึกคักกันมากเลยนะครับ มีบางช่วงที่แอดมิน มาเป็นเซลล์มาน็อกดอมาพบลูกค้าเนี่ย แต่มาหลังๆนี้เหมือนจะว่าจะเงียบนะครับ ตรงนี้ เนี่ยก็แอบมา จอดรถแถวนี้นี่แหละนะครับธนาคารกสิกรไทยก็ไปพบลูกค้านะฮะตรงนี้ จริงๆก็ไม่ได้เข้าไปทำธุระอะไรกับธนาคารเขาแหละ แต่ก็แอบๆนะครับ ตรงนี้อ่ะมาดูกันต่อนะครับ มาวิ่งบนถนนพระราม2แอดมินมาถนนพระราม2เนี่ยมาตั้งแต่ มีแบบ น่าจะใช้คำว่า2เลน เป็นถนน2เลนแหละนะครับ ซึ่งช่วงนั้นเนี่ย ก็จะมีหมู่บ้านที่เกิดก่อนการก็คืออมรชัยวรการชิชานะครับ ตอนนั้นก็จะมี3หมู่บ้านนะครับ ที่ เป็นโครงการต้นๆนะฮะ ก็หลังจากนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆเลยนะครับ ในเรื่องของถนนทาง ก็จนมาณปัจจุบันนะครับแอดมินก็มาทันตลอด ก็คือแอดมินมาทำงานกรุงเทพ 2530 นะครับ ตรงนี้ มาวันนี้ก็ มาเรื่อยๆนะฮะวันนี้ 2568 น่าจะ 30 ปีได้แล้วมั้งฮะ ก็มีพัฒนาการหรือว่าเปลี่ยนแปลงกันไปเรื่อยๆแหละนะฮะ มาดูในเรื่องราวของการทำถนนแล้วก็ ทางยกระดับตรงนี้ น่าจะเสร็จเรียบร้อยนะตรงนี้ ก็คือมันไม่ใช่ตลอดเส้นทางไงฮะ ตรงนี้ไม่มีงานก่อสร้างเนื่องจากว่ามีการก่อสร้างสำเร็จแล้ว เพียงแต่ยังไม่มีการรื้อ ถอน พวก barrier อะไรต่างๆ นี่นะ เพราะว่า มันยังจะต้องรอพอเสร็จหมดก่อนหรือยังไงนี่แหละนะครับ เนี่ยมาดูบรรยากาศไปเรื่อยๆ ก็อย่างที่เคยเกริ่นนั่นแหละนะจุดประสงค์ก็คือมาดูว่ารถติดกันไหม ก็ไม่ติดเลยนะครับ วันนี้ขับกันได้สบายๆ หรืออาจจะไปติดตรงนั้นหรือเปล่านะกาญจนาจะไปสมุทรสาครเนี่ยอันนั้นไม่แน่ แต่ว่าวันนี้แอดมินไม่ได้ข้ามไปโน่นนะครับ คิดว่าน่าจะ เลี้ยวแค่ตรงกาญจนานะครับ เนี่ย แต่ก่อนก็ ถนนเส้นนี้นะก็โล่งๆนะครับ ไม่ได้มีตึกหมู่บ้านอาคารสำนักงาน บริษัทห้างร้านเยอะแยะ เต็มสองข้างทางเหมือนณปัจจุบัน ก็จะเป็นลักษณะที่ว่าเป็นหย่อมๆนะครับ เพราะว่าถนนเนี่ยนี่เลยนะเหมือนถนนเส้นที่แอดมิน วิ่งนี่แหละ แต่จะมีสองฝั่งให้วิ่งสวนกัน แต่ณปัจจุบันนี้มี ทั้งด้านเลนนอกเลนกลางอย่างตรงนี้จะมีสองเลน ใหญ่ๆนะฮะอีกฝั่งทางด้านอีกฝั่งหนึ่งที่ทางขวามือเนี่ยของที่ barrier กั้นอยู่นี่ก็เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีสองเลน เช่นเดียวกัน ซึ่งตรงนี้ ก็ถือว่า ทำได้ดีเลยนะตรงนี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยนี่โอ้สวยงามแล้วก็ คงจะวิ่งกันสะดวกสบายกันแหละนะฮะ นี่ขนาดยังไม่เสร็จนี่ก็ยังวิ่งกันสะดวกสบายอยู่แล้วนะครับ เนี่ย ก็ดูกันมา ตรงนี้ก็ยัง เหมือนเดิมเนี่ยแหละนะครับ ตรงนี้เสร็จ เรียบร้อย แล้วก็ สองฝั่งข้างทางเนี่ยตึกอาคารบริษัทห้างร้านก็ มาก่อสร้างกันเต็มไปเหมือนกันนะครับ เต็มค่อนข้างที่จะหนาแน่น เพราะแต่ก่อนนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของพวกโรงงาน ขนาดเล็กบ้างอะไรบ้างเนี่ย ที่แอดมินเคยเข้าไปพบลูกค้าเนี่ยเคยตามประสบการณ์เนี่ยเป็นโรงงานเช่นโรงงานทำปากกา เนี่ยแถวๆนี้นะจำได้ปากกาบิ๊กเนี่ยแต่ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่รู้ยังมีอยู่หรือเปล่านะ แล้วก็พวกเครื่องหนังกระเป๋าเข็มขัดนะครับ ตรงนี้ ที่แอดมินเคยเจอ นะฮะทั้งสองฝั่งโดยเฉพาะฝั่งทางด้านขวามือนี่ก็จะเจอกัน โรงงานแต่เป็นไม่ใช่ว่าโรงงานแบบขนาดใหญ่นะก็โรงงานขนาดกลาง ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งความเจริญนะครับ สังเกต ทางด้านซ้ายมือนี่บิ๊กซี ขวามือก็เซ็นทรัลพระราม2เนี่ยตรงนี้จะเป็นหย่อมที่ ผู้คนหนาแน่นแล้วก็เศรษฐกิจดีนะฮะตรงนี้คน เยอะกันเลยนะครับตรงนี้ขายดิบขายดีแต่ณปัจจุบันนี้แอดมินไม่ได้ลงไปดูนะแต่สมัยก่อนช่วงที่แอดมินมาทำงาน มาตั้งบูธที่บิ๊กซีด้วยแล้วก็ที่เซ็นทรัลพระราม2ด้วยเนี่ยคนจะคึกคักแล้วก็หนาแน่นกันเลยทีเดียว ก็หลังจากผ่านช่วงนั้นมาตรงนี้ก็น่าจะเป็นแถวบางขุนเทียน เนี่ยถนนบางขุนเทียนชายทะเลแล้วก็ย่านบางขุนเทียนแล้วนะตรงนี้ ก็ดูกันมาเรื่อยๆก็จะมี เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ข้างทางเนี่ยก็อาจจะเป็นหย่อมๆตรงนี้ยังไม่มีการ ทำ ทางวิ่งรถนะฮะตรงนี้เห็นโล่งๆเห็นมีแต่เสา เนี่ยมีที่เดียวตรงนี้แหละนะฮะที่ผ่านมาเขาทำกันหมดเสร็จกันหมดแล้วเหลือตรงนี้ตรงเดียว แต่ว่าอันนี้มันง่ายนะครับเพราะว่าเขาแค่มาวางเฉยๆนะตรงนี้เขาทำก่อฐานไว้แล้วก็เอา ไอ้ที่รถจะวิ่งเนี่ยมาวางไว้ เนี่ย อันนี้ก็จะที่ผ่านตรงข้างบนน่าจะเป็นทาง ข้ามไป บางขุนเทียนชายทะเลหรือเปล่ายังไงนี่แหละนะฮะตรงนี้มาถึงตรงนี้ก็อันเนี้ยตรงนี้เขาก็มาวาง คือเขาทำแบบคล้ายๆว่าประมาณสำเร็จรูปหรือเปล่าเพราะว่าเคยเห็น โรงงานที่เขาก่อสร้างเนี่ยพวกนี้นี่อยู่แถวแถวนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินนะครับแอดมินเคยผ่านไปกองเป็นพะเนินเทินทึกเลยนะครับตรงนั้นคือเขาเป็น ทำสำเร็จแล้วก็ไปขนเอาประมาณนี้นะฮะ แต่ว่าตรงนี้อาจจะไม่ใช่ก็ได้นะครับตรงนี้แอดมินเคยเห็นตั้งแต่ ก่อนหน้าโน้นละหลายปีแล้วละตรงที่เขาทำ ทางด่วนแถวแถวบางนาบางแถวที่ไหนบางอะไรเนี้ย ก็เลยถามเขาเหมือนกันว่าเอ๊ะอันนี้เขาจะไปทำอ๋อเป็นทางด่วนที่เขาทำทางด่วน เขาทำที่ นิคมอุตสาหกรรม บางปะอินนะครับตรงนั้นที่แอดมินเคยไปเจอ ครับตรงนี้ก็เหมือนว่าเรียบร้อยนะครับตรงนี้ข้างบนก็ทำเสร็จแล้วล่ะนะฮะเพียงแต่ว่า ยัง เก็บรายละเอียดด้านล่างยังไม่ได้เก็บนะตรงนี้ แต่ข้างบนน่าจะการทำกัน ตรงนี้ก็จะ แถวแถวเขาเรียกว่าบางขุนเทียนนะตรงนี้ย่านบางขุนเทียน แอดมินก็จะ ออกไปเลนขวานะฮะ แถวนี้เนี่ยโลตัส แล้วก็ทางด้านขวามือก็เป็นการเคหะบางขุนเทียนนะครับเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ส่วนทางด้านซ้ายมือก็เช่นเดียวกันนะเป็นการเคหะเหมือนกันแล้วก็มีหมู่บ้านเป็นบ้านเดี่ยวบ้างบ้านทาวน์เฮาส์บ้างนะครับตรงนี้แล้วก็จะเป็น อาคารก็มีนะครับ โอเคครับตรงนี้แอดมินจะออกไปเลนนอกนะเพราะว่ามันจะต้อง เลี้ยว ขึ้นสะพานทางสะพานที่ให้เขาเลี้ยวไปทางกาญจนาภิเษกแต่ถ้าทางตรงไปนี่ก็จะไปจังหวัดสมุทรสาครหรือว่ามหาชัย ซึ่งตามที่แอดมินตั้งใจไว้ว่าจะ ไม่ได้ไป มหาชัยหรือว่าสมุทรสาครนะจะมาสิ้นสุดกันที่ กาญจนาภิเษกเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ก็มีงานก่อสร้างถึงแม้มีงานก่อสร้างรถก็ยังไม่ใช่จะติดนะครับตรงนี้ไม่ติดเลยนะฮะเนี่ย มีชะลอกันนิดหน่อยเพราะว่า ไม่ว่าที่ไหนก็ตามว่าถ้าจะออกเส้นทางอย่างตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีชะลอกันบ้าง ก็จะไปเร็วเหมือนให้เร็วเหมือนทางตรงก็ไม่ได้แล้วนะครับ หลังจากออกมาตรงนี้ก็หาทางที่จะ ช่องทางนะเพราะว่าหลายช่องทางบางช่องทางก็จะให้ไป บางแคบ้างไป สมุทรสาครหรือว่าก็ไป พระประแดงประมาณนั้นนะก็ ตรงนี้ก็ต้องสังเกตแล้วก็ดูช่องทางดีๆบางทีแอดมิน เคยผิดไปทางเส้นทางผิดเนี่ยไม่ตรงเลนนี่ก็ต้องไปกลับรถใหม่นะครับตรงนี้อันนี้ก็ต้อง ตั้งอกตั้งใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเนี่ยป้ายเยอะแยะไปหมดนี่ก็ต้องดูช่องทางกันเนี่ยพระประแดงบางนาบ้าง ที่จะกลับรถไป สมุทรสาครแต่แอดมินมาบางแคนะครับตรงนี้เนี่ย ก็มาเส้นทาง ตรงที่จะเลี้ยวโค้งไป บางแค ก็จะลงสู่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับตรงนี้ก็ถึงกาญจนาภิเษกแล้ว ก็ ดูบรรยากาศกันนิดนึงว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยโอ้โหถนนหนทางเนี่ย ทั้งข้างบนข้างล่างระโยงระยางนี่ใครแพ็กไกล ไปเส้นทางผิดก็ต้องเสียเวลาเป็นชั่วโมงแหละกว่าจะไปกลับรถได้เนี่ย ข้างบนเนี่ย ตรงนี้ก็จะเป็น ค่อนข้างที่จะ ระโยงระยางกันเยอะเนี่ยฮะตรงนี้ ทั้งไปทั้งมาทั้งกลับนู่นนะทางโค้งก็มี คลิปถนนพระราม2ล่าสุดนะครับเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ถนนสุขสวัสดิ์มาสิ้นสุดกาญจนาภิเษก ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขาดตกบกพร่องยังไงก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำคัญที่สุดนะครับขอบคุณทุกยอดวิวและการแชร์ สำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขขอบคุณครับ